วันนี้คุณจะรู้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายอาชีพไหนแต่ถ้าใจคุณรักคุณอยากเจองานที่ใช่คุณแค่ลงมือทำแล้วคุณจะสร้างรายได้อย่างที่คุณต้องการ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะคะกับแขกรับเชิญคนนี้เชิญเขากันนะคะปรึ๊บสวัสดีนะคะหญิงตาล
อยู่ในช่วงพลิกผันในชีวิต
อยากไอ
ตอนนั้นที่หนูขายยำมันเหนื่อยอะค่ะทุกคนหมายถึงว่าหนูขายทุกอย่างมันก็รู้สึกเหนื่อยแล้วหนูก็มีคำถามว่าหนูจะทำงานนี้ไปอีกนานแค่ไหนหนูจะมีแรงเข็นรถไปอีกนานแค่ไหนตามันเกิดคำถามหนูวางเงินไว้บนหลังตู้ก็มองดูเงินแล้วก็ถือเงิน300แล้วก็พูดกับตัวเองตาลมึงมีความสามารถหาเงินได้แค่วันละ300หรือวะนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่หนูถามตัวเองด้วยคำถามนี้แล้วบังเอิญพอหนูเปลี่ยนปั๊บแล้วหนูมาเจอคอร์สครูหนูไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือว่าถนัดแนวไหนหนูก็เลยแบบทักไปบอกครูเลยว่าหนูต้องการคอร์สใหญ่ที่หนูเห็นคือหนูไม่ต้องมานั่งซื้อทีละคอร์สเล็กคือหนูจะได้เลือกว่าเราทำอะไรเป็นเราทำอะไรไม่เป็นเราชอบไหม
ข้อดีคือมันสามารถที่จะทดลองทำงานได้ถ้าอันนี้ทำแล้วไม่ชอบเขาก็จะได้ปรับไปทำอย่างอื่นพอมันทำไปแล้วสักระยะหนึ่งมันถึงจุดที่แบบโอเคอันนี้มันสร้างรายได้ได้แล้วอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะพัฒนาต่อเขาก็จะกลับเข้าไปดูต่อได้อะไรเงี้ย
ใช่งานที่หนูฝันก็คือมีเวลานอนเร็วตื่นเช้าออกกำลังกายอยากหยุดก็หยุดอยากทำก็ทำมีอารมณ์ก็ทำไม่มีอารมณ์ก็ทำแต่ต้องมีรายได้นะหนูไม่ได้อยากได้เงินเยอะเป้าหมายในชีวิตหนูหนูอยากมีเวลาในการใช้ชีวิตให้มีความสุขแต่หนูอยากมีอิสระภาพทางการเงินตั้งแต่หนูรู้จักครูมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะหนูอยู่มาด้วยงานนี้หนูคนเชื่อไหมว่าปีกว่าที่อยู่มาหนูต้องพูดความจริงว่าหนูไม่ได้ขยันมากหนู
ไม่ได้ขยัน
Amazing กับตัวเองว่าครูหนูอยู่มาปีกว่าหนูอยู่มากับไอ้เบิกเงินจาก CF บ้าง Design Bundle บ้างมันก็ Creative Market บ้างหนูก็เลยดูคิดว่าเฮ้ยมึงอยู่มาได้ยังไงว่าปีกว่ามึงไม่ทำงานอย่างอื่นเลย
แล้วมันได้จริงไหมเอาชัดๆหน่อยชัดๆเอาหน้ามาใกล้ๆ
โอ้ยหนูบอกว่าหนูอยู่ ได้ค่ะได้จริงๆค่ะ
สำหรับคนใหม่ให้ดูตาลเลยตาลคือใหม่ทุกอย่างตาลครูมันต้องเข้าตรงไหนอันนี้หนูต้องไปดูอะไรเพราะฉะนั้นผมจะบอกเลยเอาง่ายๆว่าถ้าดูตาลดูป๊อปทุกคนอาจจะรู้สึกแบบ
ใหม่ทุกอย่างค่ะ และหนูถามครูบ่อยใช่ หนูหัวชาด้วย
ใช่สิก็ครูป๊อปอะภาษาอังกฤษก็ได้นี่ทำมาตั้งนานแล้วนี่อะไรเงี้ยให้ดูตาลก็ได้
ต้องเล่าแบบนี้ทุกคนครั้งแรกที่หนูทำนะหนูบอกเลยว่าหนูไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยหมายถึงว่ามันแปลอะไรหรือว่าเราต้องทำอะไรเหมือนที่ครูบอกว่าให้ทำไปก่อนทุกคนก็ต้องลองทำไปก่อนแล้วมันจะเข้าใจเองหนูเพิ่งมาเก็ตตอนที่แบบ มันผ่านมาช่วงหนึ่งของการทำงาน
คำหนึ่งที่ว่าชอบบอกทุกคนว่าต้องไปลองทำดูเพราะแต่ละคนน่ะ
ใช่ทุกคนต้องลองทำก่อนค่ะ
แต่ละคนมันมีทางหรือมันมีเวที่ไม่เหมือนกันโอเค อย่างของตาลมาอย่างเงี้ยบ๊อบดำทางว่าตาลลองทำอันนี้ตาลลองทำอันนี้ตาลลองทำอันนี้แต่วิธีการในการทำงานวิธีการใน step ขั้นตอนของตาลคือตาลเรียนรู้จากการทำจริงๆ
เฮ้ยเข้าไปดูงานใน port หนูนะคะเข้าไปดูนะว่ามันมีน้อยกว่าคนอื่นเยอะแต่ว่า
พอร์ตชื่ออะไรล่ะ เดี๋ยวเขา
แต่หนูมีรายได้ดีนะ
จะต้องถามแน่ว่าพอร์ตชื่ออะไรให้เข้าไปดูงาน
Digital Idea Art ค่ะเข้าไปดูได้ใน Creative Market สำหรับคนที่อยากเข้าCreative Market นะคะก่อนอื่นก็คือหนูใช้ port ของ Creative Fabrica สมัครเข้า Creative Market รอบแรกไม่ผ่านหนูจำได้เลยรอบสองเขาปฏิเสธเหมือนกันไม่ผ่านไม่ยอมแพ้บอกตัวเองเลยสมัครใหม่
สมัครกี่ครั้ง ไม่จำเป็นว่าส่งครั้งเดียวมันจะผ่านนะคุณก็ต้องส่งสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทุกคนไม่จริงไม่มีอะไรสำเร็จในครั้งเดียวค่ะ
เห็นไหม
หนูไม่ครั้งเดียวทุกคนทีเนี้ยไอ design bundle หนูอะมันติดติด bundle ทีเนี้ยหนูเอาลิงก์หน้าเพจที่ตอนที่หนูติด bundle นะคะหนูเอาลิงก์นั้นอะไปสมัครย้ำกับ Creative Market อีกทีนึงว่าเนี่ยงานที่ฉันจะสมัครเข้าไปในเว็บคุณอะมันติด bundle ของเว็บนี้นะใช่แล้วมันก็ได้เลยแล
แสดง้ว่าเข้าตอนถูกจังหวะไงมันต้องมีจังหวะ
ว หนู 3ครั้งหนู
มันต้องมีจังหวะหนึ่งที่มันใช่ของเรา
เราต้อง เลยอะค่ะ
แล้วแนวไหนที่ขายดีใน Creative Market
แนวบัตรสแตมป์ที่เป็นองค์ประกอบอย่าทำบัตรสแตมป์เฉยๆนะทุกคนหมายถึงว่าเหมือนสัตว์อะเหมือนว่าสัตว์ตัวหนึ่งก็มีวงกลมวงหนึ่งแล้วก็หูวงกลมอะเป็นพื้นฐานเลยนะทุกคนเหมือนตัวหนูอย่างเงี้ยหนูก็ให้ตัวมันเป็นพื้นฐานก็หนูถอดหัวเอาหัวคุณป๊อปมาใส่เอาหัวหนูมาใส่เอาหัวพี่หนูมาใส่พี่นี้มาใส่แขนใช่ไหมแขนเนี้ยหนูก็วาดหลายๆแขนว่าแขนคุณป๊อปวาดแขนหนูหมายถึงว่าต้องทำให้มัน
อ่า
DIY ได้ค่ะให้ลูกค้าสามารถไปประกอบใหม่ได้เอาหูแล้วมันก็จะขายดี
อ่า โคตรภูมิใจเลยรู้เปล่า เนี่ยตาลมาบอกกีขายดีเอากลับไปทำเลย
หนูต้องบอกอย่างนี้มันเกี่ยวกับ present ด้วยค่ะ present อะค่ะมันต้องให้มันดูอลังการเวอร์นิดๆอะ
present ต้องดูเวอร์วัง
อย่าไปสนว่างานข้างในเราสวยไม่สวยทำออกมายังไงให้ present ออกมายังไงให้มันแบบเฮ้ยเธอไม่ซื้องานฉันเหรอเธอเสียใจนะประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้ข้างในช่างมันตาม present เธอต้องเลิศถ้าเธอเห็นปั๊บเธอต้องซื้อแต่ก็มันก็มีสไตล์ของเราเองในแต่ละคนนะทุกอันที่เป็นบัตร DIY ของหนูไม่มีอันไหนใน Creative Market ที่ขายไม่ได้นะคะนี่หนู่ตีอย่างนี้เลย
นี ไม่ค่อยจะขายเลย
เดี๋ยวนี้หนูมั่นใจเลยว่าในบรรดาศิษย์ครูอ่ะหนู present ไม่ด้อยกว่าคนอื่นแน่นอนหนู
ขั้นตอนการทำ present ของตาล
เราต้องตั้งหน้ากระดาษก่อนค่ะทุกคนหนูทำ present 3,000 คูณ 2,000 ทุกเว็บของหนูหนูไม่ได้ทำค่าการตั้งค่าค่ะเข้าคนอื่นนะแล้วก็ทุกเว็บของหนูค่าตายตัวคือหนูทำครั้งเดียวเลยและหนูส่งตั้งแต่ Etsy Design Bundle Creative Market แล้วก็ Creative Fabrica หนูทำครั้งเดียวแล้วหนูส่งทุกเว็บ หนูจะมันเหมือนเวลาหนูดูครูทำไมหนูอ่ะดูครูนะคะไลแต่ว่าเหมือนหนูถ้าเราดูเยอะไปเราจะเขวทุกคนต้องอยู่ในเวของตัวเองให้เยอะนะคะหนูพยายามโฟกัสตัวเองพยายามไม่เขวในสิ่งที่หนูทำหนูไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยค่ะวางเป้าไว้เลยว่าบัตรสแตมป์เราก็ต้องบัตรสแตมป์ก่อนแล้วค่อยไปอันนี้ไม่พาตัวเองไปดูคนที่ว่าเขาได้รายได้ดีแล้วเราบีบบังคับตัวเองหนูมาเข้ามาเพราะว่ามันเป็นงานที่เราหนูคิดว่ามันไม่เครียดไม่มีใครมาบังคับเราเพราะฉะนั้นหนูจะไม่เอาคนอื่นมาบังคับเราอย่างเนี้ยทำได้เรื่อยๆและทำอย่างมีความสุขนั่นคือจุดประสงค์หลักที่เราอยู่ตรงนี้ทุกคนต้องคิดอย่างนี้นะคะ
ต้องโฟกัส อ่า
สิ่งที่หนูจะสร้างแล้วก็อยากบอกทุกคนว่าแรงจูงใจมีได้แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นในการอยู่ณงานตรงนี้หนูว่าคือเราต้องสร้างวินัยให้ตัวเองอย่างเงี้ย
เรื่องแบบว่ามีเงินไม่สำคัญเท่ามีวินัยอ่ะเพราะว่ายิ่งงานของเรามันเป็นงานที่ มันต้องบังคับตัวเองทำไมไม่มีใครมาบังคับมีวินัยคือส่งงานสม่ำเสมอโฟกัสคือคุณกำลังทำงานแนวไหนอยู่หรืองานแนวไหนของคุณมันเป็นงานขายได้เอาเริ่มจากขายได้ก่อนก็ได้ไม่ต้องขายยังไม่ต้องขายดีพอคุณเริ่มขายงานแนวไหนได้คุณก็จี้แนวนั้นใส่แนวนั้นเข้าไปเยอะๆในพอร์ตของคุณเพราะว่า key มันอยู่ตรงนี้อะไรที่ร้านของคุณขายดีคุณทำอันนั้นต่อไปคุณหยิบ key นั้นไปแตะรายงานของคุณโอกาสที่มันจะขายได้เพิ่มอ่ะมันก็จะมีมากขึ้นแล้วคุณก็จะถนัดงานแนวนั้นมากขึ้นที่เราจะต้องทำและส่งซ้ำๆๆๆๆเพราะคุณจะได้คล่องไงคุณจะได้ไม่หลุดโฟกัสของคุณจนกว่างานมันจะเริ่มแบบสวยจนกว่างานมันจะเริ่มขายดีจนกว่างานมันจะเริ่มแบบเป็น best seller เราไปไม่ถึง best seller เพราะว่าส่งชิ้นหนึ่งคุณก็เปลี่ยนงานอีกแล้วส่งอีกชิ้นหนึ่งคุณก็เปลี่ยนงานอีกแล้วมันก็ไปไม่ถึงสักทีแล้วคุณก็จะหาตัวเองไม่เจอว่าเอ้ยแล้วสรุปว่าไม่รู้จะทำอันไหนเพราะคุณไม่ได้ลองทำเป็น product ไปอ่ะอันเนี้ยก็คือค่อยๆโฟกัสไปทีละจุดแล้วคุณจะตัด choice ออกได้ทำไปก่อนลองหยิบสักอันหนึ่งสัก product หนึ่งก็ได้มาลองทำเพราะเราจะไม่รู้หรอกว่าอันนี้มันใช่ไหมอันนี้มันขายได้หรือเปล่าถ้าเรายังไม่ลองไงทำไปก่อนแล้วกระบวนการมันมีหมดแล้ว step 1 2 3แต่สิ่งที่คุณต้องหาคือ workflow ของตัวเองขั้นตอนการทำงานเหมือนที่ตาลเขาไปเจอ workflow ของเขาที่เขาทำ present น่ะแล้วแต่ละคนมันจะมีเทคนิคที่อันเนี้ย
จริงค่ะ
ฉันถนัดแบบนี้แล้วมันมีสำหรับเราคนเดียวโอเคปะแต่ข้อดีของตาลคือครูหนูติดตรงนี้หนูต้องไปดูตรงไหนหนูติดเรื่องนี้มีครูมีคลิปไหนไหมครูมีตรงไหนให้หนูเข้าไปดูต่อหรือเปล่ามันคือการที่เขาอยากเรียนรู้ต่อไงต่อให้ป๊อปเอาเทคนิคแบบ1,800,000มาถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณก็จะไม่มีผลลัพธ์แบบผู้หญิงคนนี้เลย
คนที่ว่ากำลังจะเข้ามาอย่างเงี้ยอย่ากลัวนะอย่ากลัวในการเริ่มต้นทุกอย่างมันมีการเริ่มต้นมันมีการเราจะพัฒนาตัวเราเองไปเหมือนที่ครูบอกถ้าเราทำแล้วเราจะเรียนรู้มันไปเองเราจะเจอในจุดที่เราคิดว่าใช่เราเจอในจุดที่มันใช่ของตัวเองอย่างเงี้ย
workflow ของตัวเอง มันไม่ได้หมายความว่าใครจะต้องแบบไปเร็วมาก หรือจะต้องได้เยอะมาก
ใช่
แต่ทุกวันที่เราทำคือมันดีขึ้นในจุดที่คุณเป็น คือเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราค่อยๆเติบโตไปก็ได้ ข้อดีของออนไลน์คือ คุณสามารถที่จะไปเรียนย้อนได้ แล้วคอร์สของวอปอะออกแบบมาเพื่อคุณ ถ้าคุณเข้าใจเทคนิคของมัน หรือว่าคุณเข้าใจวิธีการที่ป๊อปใช้อะแล้วคุณเอาไปอัปเดต คุณจะใช้ได้ตลอด เพราะอันเนี้ยเอาไปทำต่อได้แล้วบอกเลยว่าแบบคุณจะแบบว่าไม่มีวันหมดไอเดีย
หนู ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะครูอย่าถอดใจอย่าถอดใจเด็ดขาดหมายถึงว่าต่อให้วันหนึ่งคุณนั่งอยู่คุณไม่ทำอะไรคุณไม่ดูหนังคุณไม่เล่นเฟซบุ๊กคุณนั่งอยู่โดยที่ว่ามีกระดาษหนูเคยนะคะนั่งอยู่กับกระดาษแผ่นหนึ่งโดยที่ไม่แตะงานไปแต่ว่าสมองหนูมันก็ยังทำงานอยู่มันไม่ได้งานอะไรชิ้นหนึ่งเลยนะณวันนั้นนะหนูไม่ได้ส่งงานเลยนะแต่สมองหนูก็ยังคิดว่าฉันต้องทำอะไรดีวะฉันต้องไปยังไงวะต้องเอาอะไรออกมาจากสมองวะมันก็คือการทำงานอย่าคิดว่าเราไม่ได้อะไรให้คิดว่าต่อให้เป็นก้าวเล็กๆเราก็ยังก้าวอยู่อย่างเนี้ยมัน
บางครั้งมันอาจจะเขวบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะก็เขวบ้างแต่ข้อดีตอนนี้คือคุณมีเราไงคุณมีเพจเราคุณมาเจอกันแล้วเรายังแบบเตือนสติตบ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 โฟกัสหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่แค่คุณพอคุณรู้สึกตัวว่าเอ้ยเรากำลังแบบจะหลุดโฟกัสหรือเปล่าก็ดึงตัวเองกลับเข้ามานะคะและอีก key หนึ่งที่วันนี้ตาลพูดเสมอเป็น key ที่ฟังเสียงหัวใจตัวเองให้เยอะๆค่ะอันนี้โคตรสำคัญฟังเสียงหัวใจตัวเองว่าอะไรที่คุณทำแล้วคุณสนุกอะไรที่คุณทำแล้วคุณชอบอะไรที่คุณทำแล้วคุณมี power มีไฟที่คุณอยากจะทำต่ออันนั้นแหละคือเวของคุณเองที่เหลือคือเดินต่อสำคัญที่สุดคืออย่าหยุดเดินมันถึงเป้าหมายแน่นอนแต่ช้าหรือเร็วแต่ละคนไม่เท่ากันอย่ามองคนที่เขาเร็วถ้าเขาเร็วก็ปล่อยเขาไปก่อนเราจะช้าบ้างก็ได้แต่เราก็ถึงแน่นอนแค่นั้นเองถ้าตาลทำได้ทุกคนทำได้เชื่อว่าดี
ใช่ การที่เราคุยกับตัวเองบ่อยมันจะทำให้เรารู้ตัวเองว่าสรุปว่างานที่หนูทำมาตลอดทั้งปีเนี่ยเหมือนหนูหาข้อดีให้งานที่เราทำอยู่ว่าเราได้อะไรจากมันมาบ้างแล้วเราจะไปทำอะไรได้บ้างหนูตอบตัวเองได้อย่างหนึ่งว่าในงานทั้งหมดที่หนูเรียนจากครูป๊อปไปสิ่งที่หนูได้แน่ๆมากกว่ารายได้แล้วก็งานทั้งหมดคือหนูทำ present ออกมาสวยในระดับที่หนูสามารถสอนคนอื่นให้ทำตามหนูและหนูคิดว่า present หนูสามารถเข้าเว็บที่ทุกคนอยากเข้าได้เหมือนครูบอกว่าทุกคนต้องลองทำไปก่อนแล้วจะเจองานที่ใช่พอถึงจุดหนึ่งหนูณตอนนี้นะคะหนูรู้สึกว่าหนูเจอแล้วงานที่ใช่ก็เหมือนที่หนูบอกว่ามันต้องเลือกอีกว่าพอใช่ปั๊บใช่ยังไงให้ดีใช่ยังไงให้มันไปได้อีกใช่ยังไงให้มันไปถึงเป้าหมายได้อีกหนูวางเป้าไว้หนูต้องทำให้ได้เอ้ยหนูแบบกดดันนะเหมือนอ๋อ
ไอ้ยานี่เขาประกาศตรงนี้เลยนะ
ไม่ ทุกคนต้องวางเป้านะคะหนูวางเป้าไว้ปีหน้าเพราะฉะนั้นเป้าปีหน้าของหนูก็คือรายได้พื้นฐานของหนูที่จะได้จากงานเหล่านี้มันต้องเป็นเดือนละ 1,000 US ต่อเดือนนะคะ
วันนี้หวังว่าทุกคนน่าจะได้แรงบันดาลใจนะคะ
หนูจะเอาใหม่
เพราะว่าให้เขามาเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าถึงแม้ว่าจะอกหัก
ใช่
แล้วก็เป็นแม่ค้าขายยำจริงอาจจะไม่ได้ดูเกี่ยวอะไรกับ digital art เลย แต่ว่าด้วยความที่เขาอะหางานที่มันใช่ไง เราเลือกได้ว่าเราอยากจะทำแนวไหน เราอยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหน เราอยากมีชีวิตแบบไหน เราแค่เลือกงานให้มัน match กับสิ่งที่เราอยากได้ และเราก็ไม่ล้มเลิกค่ะ เห็นนะ วันนี้เราต้องขอบคุณตาลด้วย
สู้